สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Believer สามหกเก้า ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์คนเกิด ราศีกรกฎและลัคนากรกฎสามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาที่ believer สามหกเก้า ตรงท้ายของหัวข้อชื่อเรื่อง แล้วก็ด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิปแอดไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นราคาพิเศษลดให้สองต่อในต้นเดือนธันวาคม เริ่มต้นตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบธันวาคม วันที่สิบธันวาคมเป็นวันสุดท้ายครับแอดไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ก็จะราคาพิเศษลดให้สองต่อ วันนี้วันที่หกแล้วครับเหลือเวลาอีกแค่สี่วันเท่านั้นเนาะ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์พื้นวาสนากำเนิด กลับมาแล้วกับซีรีส์พื้นวาสนา ซึ่งจะมีทั้งหมดสาม อี พี นะครับ อี พี แรกกับ อี พี ที่สอง ผมพยากรณ์ไปแล้ว ใครยังไม่ได้ฟังพยากรณ์ย้อนกลับไปฟังได้นะครับ อี พี แรกจะหมายอ่าจะจะมีชื่อว่าพื้นวาสนาสิ่งที่มีการเปลี่ยน ได้อย่างรวดเร็วแล้วกันนะครับ เป็น เป็นสิ่งที่ได้อย่างรวดเร็วในดวงชะตา อี พี ที่สอง คือพื้นวาสนาสิ่งที่ได้ช้า แต่ว่ามั่นคงในดวงชะตา ตัวที่สามคือ อี พี นี้ครับ คือพื้นวาสนาสิ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงบ่อยในดวงชะตา หรือเรียกว่าความไม่แน่นอนนั่นเองนะครับ ซึ่งมันจะไปตรงกับหลักของไตรลักษณ์นะครับ ก็คือในทางพุทธศาสนามีความเกี่ยวข้อง อ่าไม่มีความเกี่ยวข้อง มีความเกี่ยว เนื่องกันนะครับ คือในในทาง ที่ผมเรียนมาเนี่ยโหราศาสตร์เนี่ยครับ ผมมักจะ อ่าเขาเรียกว่าศึกษาประกอบกับทางพุทธศาสนานะครับ เพราะว่ามันเป็นเหตุเป็นผลกัน มันเป็นตัวแก้ดวง พุทธศาสนาคือการแก้ดวงนะครับ คือใครนับถือศาสนาอื่นก็ฟังได้นะครับ ไม่เกี่ยวกับการเชิญชวนการเปลี่ยนศาสนาแต่อย่างใด แล้วก็ไม่ได้หมายถึงว่าคุณจะทำตามหลักพุทธแล้วมันจะ มันจะถือว่า ขัดกับลักษณะของตัวเอง ศาสนาของตัวเองไม่ใช่นะครับ ศาสนาพุทธมันแค่เป็นลักษณะของการที่คิดขึ้นมา แต่ไม่ได้แปลว่ามันจะต้องเป็นกฎเป็นระเบียบว่าจะต้องใช้ได้เฉพาะพุทธเท่านั้นนะ ศาสนาอื่นใช้ไม่ได้อย่างเงี้ยไม่เกี่ยวครับ คือมันเป็นแค่หลักเหตุและผลเฉยๆ แต่คิดได้โดยชาวพุทธ หมายถึงผู้นับถือศาสนาพุทธ ไม่ได้หมายถึงนักวิทยาศาสตร์อะไรแบบนี้ที่คิดได้ถูกไหมครับ ก็แค่นั้นเอง แต่ว่าตามจริงมันใช้ได้หมด มันไม่เกี่ยวข้องกับศาสนาเลยนะครับ คืออย่างนี้พุทธศาสนาเนี่ยเจอกฎคำว่าไตรลักษณ์เนี่ยกฎกฎกฎเหล็กแห่งจักรวาลเรียกอย่างนี้แล้วกันกฎเหล็กแห่งจักรวาล เพราะว่ากฎนี้จะไม่มีใครทำลายได้ แม้กระทั่งพระพุทธองค์ที่ เขาเรียกว่าได้เสวยชาติเป็นเจ้าชายสิทธัตถะนะครับในชาตินี้ก็จนถึงเป็นศาสนาเอกของ โลกก็คือศาสนาพุทธนี่แหละก็คือก่อนอประมาณที่ท่านตรัสรู้ใช่ไหมครับแล้วก็ปรินิพพานไปเนี่ยท่านก็ยังไม่สามารถหลุดจาก กรอบนี้ได้ตอนที่เป็นมนุษย์นะครับกรอบเนี้ยถ้าใครเกิดเป็นมนุษย์ก็ต้องอยู่ในกรอบนี้เรียกว่ากฎไตรลักษณ์ไตรลักษณ์ก็คือเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปหมายความว่าเมื่อเกิดสังขารจะเกิดความเสื่อมเมื่อเกิดความเสื่อมจะเกิดการสูญสลายในในสักวันหนึ่งหมายความว่าเกิดแก่เจ็บตายนะครับเกิดก็คือการกำเนิด แก่กับเจ็บเนี่ยหมายถึงการตั้งอยู่ส่วนตุยเนี่ยก็คือหมายถึงการสูญสลายดังนั้นเนี่ย อี พี แรกคือการเกิด อี พี ที่สองคือความมั่นคง อี พี ที่สามคือ อี พี นี้เป็นความไม่แน่นอนแปลว่าการ สูญสลายนะครับดังนั้นคนราศีกรกฎลัคนากรกฎเรามาติดตามรับฟังกันเลยว่าจุดที่ไม่แน่นอนในดวงชะตาหรือการเสื่อมสลายในทางไตรลักษณ์เนี่ยมันคืออะไรบ้างนะครับอันดับแรกผู้ที่เกิดราศีกรกฎอยู่ทางซ้ายมือได้ทั้งราศีลัคนาเช่นจุดเดียวกันครับตนุราศีกรกฎตรงนี้เนาะเรามาเริ่มต้นกันที่ สี่ หัวข้อ topic ที่เราจะพูดกันใน อี พี นี้แต่ว่ามันจะมี topic แรกที่เราจะพูดถึงก็คือ การเปลี่ยนแปลงบ่อยไม่แน่นอนในดวงชะตา topic แรกก็คือภพเรือนสหชะนั่นเองครับราศีกันนะ เป็นดาวพุธเนาะคือต้องเข้าใจก่อนว่าคนกรกฎเนี่ยนะครับมีดาวพุธเป็นดาวสหชะสหชะเนี่ยกับดาวพุธเป็นดาวตรงตัวกันหมายถึงมีความสัม แค่มีความ เหมือนกันเลยอ่ะเหมือนกันเป๊ะเลยอ่ะนะครับคือสหชะแปลว่าการสื่อสาร ดาวพุธก็คือการสื่อสารเหมือนกันดาวพุธเป็นดาวการสื่อสารเป็นดาวพูดปากนะครับดังนั้นจะหมายถึงการสื่อสารเช่นเดียวกันดังนั้นเนี่ยดาวพุธจะตรงความหมายกับคำว่าสหชะเป๊ะเลยมีอยู่สองราศีเท่านั้นที่จะตรงเป๊ะแบบนี้คือราศีเมษกับคนราศีกรกรกฎนะครับจะได้ดาวพุธ เหมือนกัน เมษจะได้ดาวพุธเป็น มิถุนที่เป็นการสื่อสารแต่คนกรกฎได้ดาวพุธกันเป็นการสื่อสารมีแค่สองราศีนี้นะครับแต่ต่างกันนะครับไม่เหมือนกันเพราะเป็นธาตุไม่เหมือนกันคนกรกฎจะพูดจริงทำจริงแต่คนเมษเนี่ยพูดไว้ก่อน ทำจริงหรือทำไม่ได้หรือทำแล้วปล่อยวางทำแล้วทิ้งก็ได้คือพูดง่ายๆว่าคำพูดไม่มีน้ำหนักคนราศี เมษเป็นคนที่พูดแล้วไม่มีน้ำหนัก แต่คนราศีกรกฎพูดแล้วมีน้ำหนักพูดแล้วทำจริงเพราะเป็นธาตุดินคือความคือพูดแล้วทำจริงแต่คนเมษเนี่ยพูดเก่งพูดไปเรื่อย พูด ชมพูดเยินยอพูดเลียแข้งเลียขาอย่างเงี้ยครับแต่คนกรกฎพูดจริงทำจริงนะไม่ไม่มีการแบบ อ่าเขาเรียกว่าเหมือนกับเลียแข้งเลียขาไม่เอาเอาเอาตรงๆเอาความจริงนะครับและเป็นคนนิสัยแรงเหมือนกันด้วยอืมแต่มันต่างกันที่ว่าเขาอ่ะเป็นคนที่แสดงออกด้วยความดุดันห้าวหาญแมนแมนลุยลุยคือแมนแมนแมนแบบแมนแมนจริงๆอ่ะคือผู้ชายเหมือนมีหนวดมีเคราอ่ะเออคือแล้วก็แบบดูโหดโหดดูเหี้ยมเหี้ยมนิดนึงอ่ะนั่นแหละประมาณนั้นอ่ะแต่ไม่ได้แปลว่าทุกคนนะครับคนราศีเมษเป็นคนลักษณะของ จะพูดว่าเป็นผู้ชายดิบๆหน่อยถ้าเป็นผู้หญิงก็จะห้าวนิดนึงแต่ถ้าเป็นกรกฎต่างกันเลยครับผู้ชายเนี่ยกลับกลายเป็นคนสำอางแต่ไม่ใช่ไม่ใช่ แอล จี บี ที นะคนละเรื่องผู้ชายก็จะสำอางคือสำอางหมายถึงเป็นคนรักสะอาดนะครับเป็นคนไม่ชอบสกปรกอีเดียดความสกปรกที่สุดนะครับคนกรกฎเนี่ยเป็นอย่างนี้ผู้ชายส่วนผู้หญิงก็เหมือนกันผู้หญิงก็จะเป็นคนเรียบร้อยผ้าพับไว้เหมือนกุลสตรีส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ไม่ใช่ทุกคนก็จะเป็นคนแบบแม่ศรีเรือนน่ะพูดง่ายๆดังนั้นเนี่ยต่างกับราศีเมษคนละฟ้ากับดินเลยคือคือฟ้ากับเหวอ่ะอืมดังนั้นเนี่ยฟ้ากับดินประมาณนี้แต่ว่ามีอะไรต่างกันเยอะแต่ก็มีอะไรเหมือนกันเยอะเหมือนกันนะสำหรับเมษกับกรกฎแยกกันยากอยู่แต่ก็มีความต่างชัดเจนอยู่เหมือนกันนะครับคือพูดง่ายๆว่าราศีเมษเป็นราศีแข็งแต่ราศีกรกฎเป็นราศีอ่อนพูดง่ายๆจะพูดอะไรถึงเมษแข็งไว้ก่อนพูดอะไรกรกฎอ่อนไว้ก่อนอืมนั่นแหละประมาณนี้ ทีนี้ ไม่ไม่เกี่ยวกับราศีเมษแล้วนะอันนี้แค่ยกตัวอย่างให้ฟังเฉยๆนะครับและไม่ต้องมาพูดว่าจะพูดถึงราศีเมษทำไมก็อยากพูดอะเนาะเออให้เราเข้าใจนะครับ ในทางโหราศาสตร์ด้วยว่าดาวพุธเหมือนกันแต่ต่างกันนะทีนี้สาชะหมายถึงการพูดการสื่อสารการเจรจาการเข้าสังคมการเซ็นสัญญาเป็นนามธรรมทั้งหมด แต่มีรูปธรรมด้วยนะจ๊ะรูปธรรมของราศีกันหมายถึงสังคมรอบตัวสังคมหมายถึง บ้านเราตั้งอยู่ตรงนี้ใช่ไหมจะมีสังคมรอบข้างก็หมายถึงเพื่อนบ้านอ่าสาชาคือเพื่อนบ้าน สาชาคือพี่น้องสาชาคือเพื่อนสาชาคือ เพื่อนร่วมงาน อ่าแปลว่าสังคมไงอ่าเข้าใจไหมอะไรที่อยู่ใกล้ตัวเราแต่ไม่ใช่ตัวเราทั้งหมดคือหมายถึงเราไปอยู่ในสังคมนั้นไปอยู่ในกลุ่มกลุ่มนั้นไปอยู่ในที่ที่ตรงนั้นเนี่ยก็จะเป็นสังคมรอบตัวเราเป็นที่ที่เราคุ้นเคยเป็นที่ที่เราคุ้นเคยนะครับสาชาเพราะเพื่อนไงมันต้องมีคำว่าเพื่อนหมายความว่าเพื่อนบ้านอ่าใช้คำว่าเพื่อนบ้านมีคำว่าเพื่อนเพื่อนจริงๆเพื่อน เพื่อนอะไรนะเขาเรียกเพื่อนร่วมชั้น อ่าเพื่อนร่วมเพื่อนละแวกบ้าน เพื่อนที่ทำงานเห็นไหมมีคำว่าเพื่อนถ้ามีคำว่าเพื่อนแปลว่าสหชะโอเคนะแปลว่าสังคมรอบตัวไม่ได้แปลว่าตัวเราเท่านั้นแต่มีคนอื่นเข้ามาด้วยแต่ส่วนใหญ่จะหมายถึงคนอื่นที่ไม่ได้แปลว่าตัวเรานะสาชะเนี่ยเพราะสาชะไม่ใช่ไม่ใช่ตัวเราแต่ตัวที่เราไปปฏิสัมพันธ์ด้วยกับเขาสาชะคือการปฏิสัมพันธ์ตั้งแต่คนสองคนขึ้นไปคนเดียวพูดกับตัวเองไม่เรียกว่าสังอ่าไม่เรียกว่าการสื่อสารการสื่อสารหมายถึงตัวเราเนี่ยสื่อสารให้อีกคนคนหนึ่งตามจริงเราอาจจะแบะแบะแบะพูดคนเดียวพูดคนเดียวสื่อสารคนเดียวได้ครับแต่ไม่มีใครรับรู้จึงไม่เรียกว่าการสื่อสารแต่หมายถึงการเรียนรู้หรือการแสดงออกของตัวเราเรียกว่าการแสดงออกแล้วกัน ถ้าตัวเราเอง ทำการสื่อสารทุกอย่างมันเรียกว่าการสื่อสารแต่ไม่ใช่การรับรู้แต่พอมีคนหนึ่งคนโผล่ขึ้นมาจะเป็นการรับรู้เรียกว่าการไม่ใช่สิขออภัยตอนแรกหมายถึงการแสดงออกอ่าถ้าอยู่คนเดียวเรียกว่าแสดงออกถ้ามีคนสองคนเรียกว่าการสื่อสารอ่านะครับแต่ ถ้ามีสามคนขึ้นไปเรียกว่ากลุ่มนะครับเรียกว่าสังคมหรือกลุ่มคนนะครับกลุ่มคนหรือเรียกว่าสังคมก็ได้ดังนั้นเนี่ยสาชะเนี่ยหมายถึงการสื่อสารและก็หมายถึงการสังคมนะครับการแสดงออกด้วยนะมันคือคือคือมันจะบอกว่าเป็นแต่กลุ่มก็ไม่ใช่แต่มันหมายถึงการสื่อสารของตัวเรา การแสดงออกของตัวเราการรับฟังของอีกบุคคลหนึ่งเรียกว่าการสื่อสารเป็นการภาพรวมใหญ่เป็นก้อนก็เลยเรียกว่าสังคมดังนั้นมันรวมหมดเลยโอเคนะอ่ะหมายถึงการแสดงแสดงพฤติกรรมออกมาและมีคนรับรู้อะพูดง่ายๆเนี่ยคือสาชะสาสาชะเนี่ยหมายถึงการเปลี่ยนแปลงบ่อยไม่แน่นอนนะครับมันจะหมายถึงอะไรหมายถึงคนกรกฎมักจะมีการเดินทางในชีวิตบ่อยมากแต่ไม่ใช่ทุกคนนะครับต้องบอกไว้ก่อนว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยคือคนส่วนใหญ่มักจะเป็นแบบนี้แต่ถามว่าตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมไม่เพราะว่าเราไม่มีดาวสังเกตดูนะครับผมรู้แค่ลัคนาคุณแต่ผมทายคุณได้ทุกเรื่องอะ แต่ว่ามันไม่มีดาวสังเกตดูในวงกลมนี้มีแต่โลโก้ราศีเห็นไหมครับเป็นวิชาตาทิพย์นะเนี่ย คือคล้ายๆวิชาตาทิพย์เพราะว่าเรารู้แค่ลัคนาคุณเราก็สามารถทายคุณได้ มันจะต้องมีถูกบ้างผิดบ้างเป็นเรื่องปกติแต่ แต่ค่อนข้างแม่นนะครับผมบอกเลยจากที่สังเกตดูจากตัวเองแล้วก็มีหลายคน feedback มาก็ค่อนข้างดีหมายความว่า ค่อนข้างตรงแต่ไม่ได้แปลว่าตรงทั้งหมดอันนี้ก็ต้องเข้าใจเพราะไม่มีดวงดาวดวงดาวเป็นตัวการันตีครับว่าอย่างเช่นคุณจะเดินทางบ่อยเดินทางบ่อยจริงหรือเปล่าเพราะบางคนเดินทางไม่บ่อยนะครับอ่าเพราะว่าบางคนเนี่ยเป็นคนติดที่ติดทางนั่งติดเก้าอี้ลากงอกไปเลยนะครับก็มีคือก็เรียกว่าทำงานประจำนั่นแหละดังนั้นเนี่ยไม่ได้แปลว่าคนกรกฎทุกคนจะมีการเปลี่ยนแปลงบ่อยทั้งหมดแต่หมายความว่าคนส่วนใหญ่มักจะมีการเดินทางแต่เป็นคนติดที่นะกรกฎเนี่ยเพราะเกิดมาเป็นภพพันธุของดวงโลกเดี๋ยวผมจะพูดให้คลิปหน้านะครับมันจะหมายถึงอิทธิพลของดวงโลกเนี่ยส่งมาถึงตัวเรานะครับเป็นภพพันธุซึ่งหมายถึงการ มั่นคงความติดที่ดังนั้นเนี่ยคนกรกฎมักจะอยู่ติดที่ติดทางติด คือบางทีเกิดมาอยู่บ้านหลังนั้นพอพ่อแม่ยกมรดกให้ก็อยู่บ้านหลังนั้นต่อก็คือพูดง่ายๆว่าอยู่ไปจนถึงวาระสุดท้ายเลยแต่บางคนอาจจะย้ายตามสามีแล้วก็ไปอยู่กับสามีแล้วก็ยาวไปเลยอย่างนี้ก็มีคือพูดง่ายๆว่าย้ายบ่อยเออไม่ค่อยย้ายบ่อย นานๆจะย้ายทีแต่มีการย้ายบ้างเป็นเรื่องปกตินะครับส่วนการเดินทางเนี่ยหมายถึงเดินทางเรื่องงานอ่าเดินทางคือไม่รู้อยู่ๆมันจะต้องมีการเดินทางบ่อยอะเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะครับหรือมีการปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นไม่แน่นอนแปลว่าคนกรกฎเนี่ยเป็นคนมีโลกส่วนตัวสูงเพราะว่าคนราศีธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนสามราศีนี้เป็นราศีที่ไม่ค่อยชอบให้ใครมายุ่งเรื่องส่วนตัวดังนั้นเนี่ยจึงหมายถึง ไม่คือเหมือนกับเป็นการคัดกรองคนอะถ้าคนเนี้ยมายุ่งเรื่องส่วนตัวฉันก็ไม่คบ คือคนกรกฎมักจะเป็นคนที่ชอบคบแต่ญาติพี่น้องของตัว เท่านั้นหมายความว่าไม่ได้หมายถึงไม่คบคนอื่นเลยนะคบหมายความว่าเป็นคนที่เวลาทำงานแยกกับเรื่องส่วนตัวเวลาทำงานฉันก็ทำงานของฉันไปแต่พอเวลาคือปฏิสัมพันธ์ปกติเลยแต่พอ เวลางานเลิกแล้วปุ๊บเนี่ยฉันให้เวลากับครอบครัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฉันจะไม่ยุ่งกับใครเลยประมาณนี้แยกเลยครับเป็นลักษณะนี้คนกรกฎเนี่ยเขาเรียกว่าแม่ปูสอนลูกปูอ่ะเหมือนกับ ไปเกี่ยวพันกับเรื่องของครอบครัวเพราะภพพันธุเนี่ยแปลว่าครอบครัวด้วยของดวงโลกดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวมาอีทเพลินพรุ่งนี้อ่าไม่ใช่รอบหน้าเดี๋ยวอธิบายให้ฟังนะครับมันก็จะหมายถึงเราก็จะยุ่งเกี่ยวกับครอบครัวเท่านั้นน่ะไม่เกี่ยวกับคนอื่นเลยนะครับถ้าหลังเวลางานนะงานมันจำเป็นที่ต้องยุ่งกับคนอื่นมันถึงต้องทำแต่ถ้าไม่ใช่ฉันก็ไม่เอาฉันก็ไม่สนใจฉันก็เอาแต่เรื่องครอบครัวไว้เป็นหลักนั่นเองนะครับทีนี้เล็งไปที่ภพสุภะสุภะแปลว่าผู้ใหญ่ผู้สนับสนุนผู้ช่วยเหลือและก็หมายถึงอนาคตด้วยและรวมถึงการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ตำแหน่งหน้าที่การงานแล้วก็หมายถึง ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนี่ไงมันเล็งกัน นั้นคนกรกฎจะมีการเดินทางบ่อยไม่แน่นอน เอ่อเพื่อนก็ไม่แน่นอนสังคมก็ไม่แน่นอนมักจะมีความติดต่อกับคนต่างถิ่นด้วยนะครับ อยู่เป็นประจำตัวเองไม่ไปนะแต่แม่ก็จะมีคนติดต่อกับคนต่างถิ่นเนี่ยติดต่อกับคนต่างถิ่นนะครับเพราะสาชาเป็นการติดต่อด้วยนะครับเดินทางก็ได้แต่ระยะใกล้ครับแต่พอไปเล็งไปที่ไกลเนี่ยมันก็มีบ้างแต่ส่วนใหญ่จะอยู่ติดที่อย่างที่บอกไปว่าอยู่ติดที่ แต่ชีวิตอาจจะมีการเดินทางบ่อย อ่าก็คือไปแล้วก็ต้องกลับมาเออไปแล้วก็ต้องกลับอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยนะครับเพราะว่าเป็นห่วงครอบครัวนั่นแหละประมาณนี้ต้องดูแลครอบครัว เดี๋ยวจะบอกว่าการดูแลครอบครัวเนี่ยเป็นส่วนหลักเลยที่คนกรกฎจะต้องหนีไม่พ้น ดังนั้นเนี่ยอนาคตจะมีการเปลี่ยนแปลงบ่อยหมายความว่าคนกรกฎเนี่ยต้อง concentrate นิดนึงหรือเรียกว่าการโฟกัสนะครับโฟกัสกับ การที่เราจะทำอะไรบางอย่างหรือโฟกัสอนาคตดีๆเพราะไม่งั้นจะเลื่อนลอยจะเปลี่ยนแปลงง่ายและการติดต่อการสื่อสารใดๆเนี่ยก็ต้องให้มันมั่นคงแต่ตามจริงเนี่ยคนกรกฎเนี่ยไปผูกติดกับ สามี นะครับ คือถ้าเป็นผู้หญิงอ่ะมักจะไปผูกติดกับสามีถ้าสามีได้ความมั่นคงแน่นอนโอเคตัวเองก็สบายไปด้วยก็เกาะสามีไปเลยก็จบนะครับง่ายตัวเองก็ทำทำไปอะไรก็ไปไปเพราะว่าเราเป็นผู้อยู่เบื้องหลังมากกว่าไม่ได้อยู่เป็นผู้อยู่เบื้องหน้าเพราะว่ากรกฎเนี่ยเป็นดาวจันทร์ดาวประจำตัวก็หมายถึงเป็นกลางคืนหมายถึงว่าพอหมดแสงแล้ว จันทร์ถึงจะขึ้นได้ดังนั้นจะหมายถึงเป็นผู้ support ไม่ใช่เป็นผู้นำข้างหน้าดังนั้นและเป็น number two หมายถึงเลขสองไม่ใช่เลขหนึ่งเลขหนึ่งคือ number one คือเลขหนึ่งคืออยู่หมายถึงมีแสงด้วยก็แปลว่าอยู่ข้างหน้าดังนั้นเนี่ยกรกฎจึงอยู่ข้างหลังเพราะเป็นความมืดนั่นเองกลางคืนนะ คอย support เป็นแรงผลักดันให้กับสามีให้กับแฟนอย่างเงี้ยครับอ่าก็ไปข้างหน้าเลยเดี๋ยวฉันอยู่ข้างหลังเองอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวฉันคอยช่วยเหลือคอยประคับประคองเองนะครับคอยดูแลคอย เอ่อห่วงใยเองนะครับเธอลุยไปข้างหน้าเลยเดี๋ยวฉันคอยอยู่ตรงนี้เป็นเพื่อนอย่างเงี้ยครับเอาเป็นลักษณะนี้คือเป็นผู้ผู้ตามเนาะเป็นผู้ตามที่ดีด้วยนะครับเป็นผู้ตามที่ดีด้วยนะไม่ใช่แค่ผู้ตามอย่างเดียวแต่เป็นผู้ตามที่ดีและไม่ใช่ผู้นำเนาะ ทีนี้ จำไว้นะครับคนกรกฎเนี่ยมักถูกเหมือนดุถูกสาปไว้ไม่ได้หมายถึงไม่ดีหรอกแต่หมายถึง คนกรกฎคนกรกฎเนี่ยมักจะเป็นที่สอง มันจะมีคือสมมติว่าเราเป็นหัวหน้าแต่จะมีหัวหน้า คุมเราอีกทีเออเป็นอย่างนี้วันจันทร์เหมือนกัน อาจารย์ท่านบอกไว้เลยว่าคนวันจันทร์ไม่มีวางไม่มีทางได้เป็นที่หนึ่งถ้าจะเป็นที่หนึ่งหมายถึงเป็นที่หนึ่งเป็นหัวหน้าได้ แต่จะมีคนที่เป็นที่หนึ่งเนี่ย ครอบเราอีกทีหนึ่ง ก็คือ เราเราเป็นหัวหน้าแต่ยังมีหัวหน้าเราอีกทีอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ก็คือความโดดเด่นที่ลูกน้องเนี่ยคอยเคารพคอยเชื่อฟัง อ่าเป็นผู้นำในลักษณะหนึ่งได้ แต่อาทิตย์ต้องเด่นอืมก็สามารถเป็นอย่างนั้นได้แต่ไม่สามารถเป็นที่โดดเด่นอันดับหนึ่งได้นะครับคนกรกฎต้องเข้าใจว่าเกิดมาเป็นที่สองเสมอนะเป็นผู้ตามผู้รองเสมอนะครับ ต่อไปเล็งไปที่ภพสุภะอนาคตก็ไม่แน่นอนก็อาจจะหมายถึง อาจจะหมายถึงการย้ายถิ่นก็ได้นะครับแต่ว่า มันมันจะต้องจนกว่าจะลงตัวมันถึงจะอยู่ มั่นคงแน่นอนนะเอออะไรลักษณะนี้ก็เป็นไปได้ ต่อไปตัวที่สามคืออริครับอริคืออุปสรรคคือความยุ่งยากคือความวุ่นวายคือปัญหาอุปสรรคและยังหมายถึงโรคภัยไข้เจ็บหนี้สินคดีความดังนั้นเนี่ย คนกรกฎจะเป็นคนที่หนีไม่พ้นกับการต้องแบกรับคือพูดง่ายๆว่าคนกรกฎเนี่ยเป็นเป็นแม่มีความเป็นแม่สูงคือคุณเคยได้ยินไหมว่าสมัยโบราณเนี่ยผู้หญิงอ่ะตื่นก่อนนอนทีหลังและต้องทำกับข้าวให้กับสามีกับลูก ลูกสามีเอ่อลูกไปโรงเรียนสามีไปทำงานกลับมาต้องได้กินต้องมีของกินต้องทำให้บ้านสะอาดต้องดูแลบ้านทั้งหมด พูดง่ายๆว่าไม่ให้ขาดตกบกพร่องเลยเนาะประมาณนี้ ก็ถือว่า นี่แหละคือต้องสิ่งที่ต้องแบกรับแต่คุณก็เต็มใจและมีความสุขเพราะมันเป็นภพสาชาความสุขมักจะมาติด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 กันความทุกข์ก็มักจะมาติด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 กันเช่นเดียวกันนะครับหมายความว่าอะไรหมายความว่าคนกรกฎเนี่ยรู้จักปล่อยวางซะบ้าง มันมันมีความสุขในความทุกข์ตลอดหมายความว่ามีความสุขและความทุกข์เนี่ยมาพร้อมกัน พอมีความทุกข์ก็จะมีความสุขต่อมาเมื่อมีความสุขก็จะมีความทุกข์ต่อมาเหมือนกันดังนั้นเนี่ยให้เราเข้าใจแล้วก็มักจะมีปัญหากับผู้ใหญ่เสมอเลยคนกรกฎเนี่ยไม่รู้เป็นไร ปรึกษาดวงส่วนตัวทายไปแล้วหลายรอบ พูดกี่ครั้งก็ก็ใช่ก็แต่ไม่มีใครมาบอกว่าแม่นหรอกนะแต่มันมีแต่มีคนมาปรึกษาแบบนี้เลย อาจารย์ อยากเปลี่ยนงานถามว่าทำไมอยากเปลี่ยนล่ะ เพราะผู้ใหญ่บางทีก็ สันนิษฐานเลยว่าเพราะว่าไม่ไม่กินเส้นกับผู้ใหญ่ใช่ไหมไม่ถูกกับผู้ใหญ่ใช่ไหมประมาณนั้นนะอืมดังนั้นเนี่ยคนกรกฎเนี่ยมักจะไม่ถูกกับผู้ใหญ่บางคน มีปัญหากับผู้ใหญ่ตลอดแต่จะมีผู้ใหญ่บางคนที่ช่วยดังนั้นเนี่ยอย่าเหมารวมว่าผู้ใหญ่ไม่ดีทั้งหมดนะครับผู้ใหญ่บางคนดีแต่ไม่ใช่ทุกคน ผู้ใหญ่บางคนไม่ดีแต่ก็ไม่ใช่ทุกคนเช่นเดียวกันดังนั้นเนี่ยอย่าเหมารวม ในเมื่อเขาไม่ไม่ไม่ชอบไม่ช่วยก็ต่างคนต่างอยู่นะอืมกรกฎเนี่ยนิสัยคล้ายๆแล้วก็มักจะเจอแต่ผู้หญิงที่แบบจุกจิกด้วยกันหรือบางทีผู้ชายก็ได้แต่ส่วนมากเป็นผู้หญิงก็จะเป็นคนที่แบบไม่กินเส้นกันอ่ะเออด้วยความอิจฉาริษยากันอะไรประมาณนี้ก็จะมีลักษณะนี้เกิดขึ้นบ่อยทีนี้อริเล็งภพวินาศ อรินี่คือความยุ่งยากเกิดขึ้นบ่อยครั้งเล็งที่ภพวินาศก็พังสูญสลายอยู่บ่อยครั้งดังนั้นจึงหมายความว่า คุณมักจะมีการพลัดพรากจากสังคมเพราะว่าวินาศกับสหชาเป็นเจ้าเรือนเดียวกันก็หมายความว่าเป็นลักษณะของการที่ อ่าสังคมมักจะมีการเปลี่ยนแปลงบ่อยหรือมักจะต้อง อ่าเปลี่ยนแปลงบ่อยกับเรื่องของทางสังคมคือบางคนเนี่ยคบได้ฉันก็คบไปแต่พอสักวันหนึ่งเอ้ยมันคบไม่ได้ละคนแบบนี้ก็ต้อง delete ออกไปก็หมายถึงต้องสูญเสียคนไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยตลอดหมายความว่าคนกรกฎเนี่ยมักจะหาเพื่อนที่ดีเนี่ยยากนะครับดังนั้นเนี่ยเลือกดีๆนะถ้าเลือกไม่ดีก็จะเป็นอย่างเงี้ย หาคนที่ไว้วางใจได้หาคนที่เข้าใจได้ปรับทุกข์ได้เพราะว่าดาวจันทร์เนี่ยมันเซนซิทีฟเกินมันวุ่นวายเกินวาวุ่นใจกังวลใจเยอะมันเลยทำให้คนที่เข้าใจเราเนี่ยก็ค่อนข้างยากเหมือนกันบางทีเราก็เยอะกับเขาด้วยความวาวุ่นใจปรึกษา ถามเยอะเกินไปบางทีเขาก็รำคาญอันเนี้ยก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับแต่ถ้าใคร รักเราจริงหวังดีกับเราจริงๆเขาจะทนได้เขาจะโอเคแบบนี้ดังนั้นเนี่ยก็เอาเป็นว่า พยายาม balance ทุกอย่างให้มันสมดุลอย่าสุดโต่งเกินไปเพราะคุณเนี่ยยึดติดกับความมั่นคงเกินไปบางทีมันทำให้คุณเป็นคนที่เลือกตัดสินใจได้เร็วแล้วก็เป็นคนที่แบบพุ่งตรงทะยานเลือกเลยว่าฉันเลือกแบบนี้เป็นคนกล้าได้กล้าเสียค่อนข้างเยอะหน่อยแต่ไม่ได้เป็นคนลังเลแต่ราศีลังเลมันจะเป็นราศีปลายธาตุแต่คุณเป็นราศีต้นธาตุซึ่งไม่ใช่ความลังเลเลยดังนั้นเนี่ยบางทีคุณอาจจะเลือกผิดก็ได้นะดังนั้นเนี่ยก่อนจะเลือกอะไรตัดสินใจอะไรคิดให้ดีก่อนมันจะทำให้คุณเนี่ยเลือกได้ถูกต้องและไม่ต้องมานั่งทนลำบาก เพื่อจะได้มีอนาคตหรือทนลำบากเพื่อจะได้มีความสุขแต่ทุกอย่างมันต้องแบกรับไงอันนี้เราต้องเข้าใจดวงชะตาของตัวเองก่อนนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ